กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีแฟมิลี่
มาแล้วครับคนสุดท้ายของทั้งสองจังหวัดนะครับกาญจนบุรีกับอ่างทองนะฮะ
นะฮะ ขนาดตัวนี่เหมือนโดนลำแสงยอดส่วนของโดราเอมอนมาเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราคุยกับตัวแทนจากจังหวัดกาญจนบุรีก่อนนะครับเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองกาญจนบุรีนะครับคุณณัฐรินีสินทรัพย์สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หนึ่งล้านพี่คิดว่าจะเอาไปทำอะไรดีสำหรับชุมชนเรา
ค่ะไปพัฒนาบ้านที่ทรุดโทรมในเขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรีค่ะ
จริงๆเพื่อความปลอดภัย
อ่า
ค่ะ
นะฮะอ่าโอเคถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับ
อ่าอ่านั่นคือของ กาญจนบุรีนะฮะฝั่งอ่างทองครับคุยกับรองนายกเทศมนตรีตำบลบางจักคุณสุเทพเฮงสุขสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 เออ
ของเราทำอะไรครับถ้ามีโอกาสไปถึงหนึ่งล้านบาทครับ
เราจะไปพัฒนาห้องสมุดให้กับชุมชนของเราสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์ด้วย
ครับเราเราอยากจะเป็นห้องสมุดศูนย์การเรียนรู้จริงๆในชุมชนของเรา
ฮะ
นะครับอ้าวเรามาดูกันเพลงเตรียมเพลงอะไรมาร้องครับ
นะฮะ
กรรมเก่าเมียแก่
กับฮะ <laughs> เป็นคำเก่าของเราที่ได้เมียแก่เนี่ย <laughs> ออกแนวนั้นของใครของใคร
ของออสโฟเอสครับ
น้องแอ้
คิดถึงบางเนอจ้ะ
ของใคร
ของพี่ฝนจ้ะ ฝนธนสุนทร
ฝนธนสุนทรฝนเขาเอาเพลงของคนอื่นมาร้องว่ะ
ของเขาเองป่ะ
เดิมเป็นของแม่พุ่มพวง
ของพุ่มพวง
อ๋อเดิมพุ่มพวงนะฮะ
อ๋อ โอเค
มาฟังเลยครับกำเก่าเมียแก่โดยเบสอ่างทอง
ชาติก่อนผมทำกรรมไว้ชาตินี้ถึงได้มามีเมียแก่ เสียท่าเพราะว่าไปเมาวันเกิดแฟนเก่าลูกสาวเพื่อนแม่ สดเหล้าเสียจนเมาไม้ว่าที่แม่ยายคอยเอาใจดีแท้หนึ่งกลมละสองกลมผ่านไปสามกลมตาลายชักเมาอ้อแอ จำหน้าแฟนเก่าไม่ได้ไม่รู้ว่าใครมาคอย take care ตื่นเช้าความเมามันส่างคนนอนข้างๆกลายเป็นเพื่อนของแม่ นี่ผมจะทำอย่างไรทิ้งก็ไม่ได้สงสารคนแก่ แท้มีใครละเป็นเหมือนผมมั่งเรียกเมียทุกครั้ง เฮ้ยต้องเรียกเมียว่าแม่ ก่อนผมทำกรรมไว้ชาตินี้ถึงได้มามีเมียแก่ แม่บอกเองต้องรักจริงอย่าทอดอย่าทิ้งตบตีเพื่อนแม่ อยากหนีไปมีเมียใหม่ก็ทำไม่ได้เกรงใจ คุณแม่
พี่จะไปเรียนบางกอกคิดถึงบ้านนอกบางนะพี่นะ ตั้งใจเรียนให้เก่งอย่าเป็นนักเลงกันนะพี่นะ อย่าให้แม่พี่คอยเกอ อย่าให้พ่อพี่คอยเกอฝันฝันเพลอเพลอว่าลูกมา นั่งนับนอนนับว่าลูกจะรับปริญญาเจอพวกดูดฝิ่นกินยา อย่าคบอย่าค้ามันนะพี่นะ พี่จะไปเรียนบางกอกคิดถึงบ้านนอกบางนะพี่นะ เจอสาวสาวขาวทองอย่ามีสำรองมันนะพี่นะ อย่าเที่ยวใจลอยไปลอยมือ อย่าแกล้งทำตีลูเซอร์ทำพลังทำเพลอจนลืมน้อง อ้าว บ้านนาหน้าซึมกลัวพี่จะลืมไม่มองเจอแม่รูปผ่องน้องทอง ให้นึกถึงน้องบางเนื้อแก่เนื้อ
โอเค ไป
น้องเบสนะคะกำ
ครับ
ครับ
เก่าเมียแก่นะคะเนื้อเพลงเนี่ยสนุกตลก
เออ เออ
แล้วก็ตอนที่มอน้องเนี่ยหันมาสบตาพี่นะคะพี่รู้สึกเหมือนมีใครประชดประชันอะไรเบสคะไหนลองเรียกแม่เอ้ยไม่ใช่เรียกพี่สิคะพี่
เออ
อันไหนไหนลองเรียกแม่สิคะ
แม่แม่แม่
โห เรียกชัดๆเลยเลือกเพลงเข้ากับตัวเองแต่เรื่องของเนื้อเสียงเนี่ยพี่คิดว่าเบสน่าจะใส่อารมณ์ได้มากกว่านี้ส่วนน้องแอ้นะคะน้องแอ้โอ้ยเล็กแต่แซ่บจริงๆนะ
ฮะ
มีเอื้อนกังวงกังวาน
เออ
แต่ว่าเพลงนี้เหมือนแบบมันต้องมีความอ้อนอะไรอีกสักนิดนึงถ้าน้องเขาอ้อนเขาหยอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ตลอดทั้งเพลงจะทำให้สนุกกว่านี้
ครับ อืม
เบสเนื้อเพลงความหมายนั้นสนุกจริงๆนะครับเบสร้องเหมือนชีวิตอยู่ตรงนั้นจริงๆเพราะถ่ายทอดได้ได้ในระดับที่น่าพอใจ
ครับ ถือว่าถ่ายทอดได้ดี
ครับ
อ่า
แอ้ตัวเล็กพริกขี้หนูพลังเสียงนั้นเยอะแต่ว่า ความที่ตามอยู่สิบห้าคะแนนทำให้เราจะปล่อยให้สุดก็ไม่ได้กลัวจะพลาด
อืม
ใช่ไหมฮะ นี่ก็มีประคองนิดหน่อยแต่ถือว่าก็ทำได้ดี
อ่า
น้องเบนน้องได้เห็นภาพจริงๆอย่างที่เขาบอกเขามีอารมณ์ร้องแล้วก็สนุกด้วย
อืม
แต่บางจังหวะเขาอาจจะมีร้องเหนื่อยๆไปส่วนน้องแอ้รู้สึกว่าเสียงบางทีก็ไม่ถึงคุณผลทางสุนทรเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกก็ entertain หน้าเวทีได้ดีนะครับ
เบส
ครับ
พี่ชอบมากที่ร้องเพลง พี่ปลื้มใจมากเลยอยากจะให้หมื่นคะแนนเลย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เพราะพี่ชอยเป็นเพื่อนแม่เขา
สำหรับน้องเบสเนี่ยเข้าใจแล้วว่าทำไมไม่ค่อยพูดเอาปากไปร้องเพลงอะดีแล้ว
ครับ อ๋อเหรอ
เพราะเวลาเขาร้องเพลงเขามีเสน่ห์มาก
เอา
เขาน่ารักเขาเป็นตัวของตัวเองนะฮะถ้าจะติก็คือมันอาจจะสนุกกว่านี้ได้นิดนึงอย่างเงี้ยส่วนน้องแอร์เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ น้องแอ
เสียงหนูแบบพุ่งมากเลยนะเป็นเล็กพริกขี้หนูมากๆฝากไว้แล้วกันนะฮะล้มเหลวครั้งที่ร้อย ดีกว่าถอยก่อนลงมือทำ ภาษาจีนคือ ปั้วเจ็กแปะแอร์บ่เสียงกังลือมอก๋วยเอา
สำหรับน้องเบสนะครับเลือกเพลงได้ถูกกับบุคลิกนะครับแต่น้องหลงท่อนดนตรีเพลงนี้จะมีท่อนสโลของกลอง
ครับ อันนี้ ฮะฮะ
ถ้าไม่มีสมาธิเนี่ยมันมันไปสองบาร์หรือสี่บาร์เนี่ยไม่มีสมาธิหลุดจังหวะ
อื ม
ส่วนหลังจากนั้นก็พยายามปรับตัวเขาได้ดีนะครับสำหรับน้องแอ้นะครับน้องแอ้เนี่ยเมโลดี้ตรงโน้ตตรงนะครับเอื้อนได้ดีมากแต่จริงๆเนี่ยถ้าใส่วิญญาณพี่ปุ้มเข้าไป
น้องแอ อ่า เออ อ่า
สนุกได้มากกว่านี้เราต้องมี inner ในตัวมันจะออกมาเองเต้นทำให้เต็มที่นะครับเชื่อพี่
เออ เออ อาทิตย์หน้าว่างไหม
ว่างครับ
เออมาแท้ไก่
ไก่ไก่ว่างไก่มาอยู่แล้ว ไก่เคลียร์คิวถึงปีหน้า
เอาล่ะเดี๋ยวจะกลับมาดูกันนะครับว่าคะแนนสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรกาญจนบุรีหรืออ่างทองตอนนี้ไปพบกับไอดินเลยครับ
อ่า
เขาคงถือใจน้องหลายแม่นบ่ลา ถึงเขามาบ่โดนปานใดกลายเป็นคนสำคัญ ให้มาเป็นคู่แข่งของอายที่หมายปองน้องมาตั้งนานเห็นเจ้ากับเขาหยอกกัน อายเมื่อหัวใจ อายสวนออกไปสายก็บอกเคยว่า บัดกับเขากินข้าวเบิ่งหนังมีแต่มองไป เคยให้อายไปเล่นฮอดมา เดี๋ยวนี้มีแต่เขาข้างกาย ตำแหน่งคนรู้ใจ สงสัยอายสิฟ้า อายแพ้เขา หรือใจเจ้าลำเอียง จึงเป็นได้เพียงคน take care น้องแค่ชั่วคราว เหมือนใส่สุดขีดยังเทียมบ่ติดคนไม่อย่างเขา คนครองแชมป์หัวใจเจ้า คือสิเป็นเขาแท้ๆ เจ้าคือสิมักเขาหลาย แม่นบ่ลาแม่นบ่ลา ห่างเหินอายแบบบ่หัวซาทั้งที่เคยแค่ เมื่อเป็นความต้องการของเจ้า อายสิยอมรับความพ่ายแพ้ หลีกทางให้อย่างแฟแฟแม้เจ้าลำเอียง หลีกทางให้อย่างแฟแฟ แม้เจ้าลำเอียง
สนับสนุนโดยเครื่องสำอางมาร์คอัพ บ้านและคอนโดมิเนียมโดยลลิน Property รองเท้าโกซิตี้ ไทยประกันชีวิต แชมพูสมุนไพรเทียร่ามะกรูดมะลิและโปรตีนไหม เครื่องดื่มตราซัมเมอร์น้ำบวยและน้ำว่านหางจระเข้ กิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้าน